นี่นะคะทุกคนนี่คือแผ่นหน้าตาแพนเค้กที่ออกมานะคะ ต่อไปก็คือขั้นตอนที่เราจะมาจัดจาน
จัดจาน
มีเราจะท็อปปิ้งด้วยสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แล้วก็มีนมข้นหวาน
น้ำผึ้ง เพราะว่าเราไม่กินน้ำผึ้งนะคะเราก็จะมีนมข้นหวานแล้วก็จะเป็นไมโลผงไมโล
ผงไมโล
แล้วก็วิปครีมแล้วก็
แล้วก็จะมีวิปครีม
ไม่มีแล้วค่ะแล้วก็น้องอิงจะหั่นสตรอเบอรี่อยู่ข้างๆนะคะเดี๋ยวอิงบีบใส่ตรงไหนดีใส่ตรงนี้หรือว่าตรงนี้เลย
ข้างๆ
ข้างๆไม่ใส่นะโอเคเราจะบีบ เอาให้มันสมบูรณ์
หั่นแบบไหนดี
ว่า
หั่น
คน
เฉียงเนาะ
มันแปลกๆอะแล้วแต่ ทุกคนว่ามันแปลกไหม ก็แปลกดีนะ อันนี้คือปกติฮะ
อร่อยไหม อร่อยไหมวิปครีมวิปครีมมันนั้นอร่อยไหม
อร่อยอะปกติคือเราไม่ได้ซื้อแบบนี้เนาะ
เราจะซื้อแบบตีเอง
มันจะซื้อโอ้ แต่ว่าอันนี้ก็คือดี สะดวกแล้วก็อร่อยด้วยสำหรับหนูนะ
สำหรับคนแบบทำเค้ก
มันเขาเรียกอะไรมันสะดวก
มันสะดวก
ใช่ใช่ เดี๋ยว
ที่เราซื้อมาเราทำแซนด์วิช
แซนด์วิชผลไม้
ผลไม้
เฮ้ยอันนั้นคืออร่อยมากเลยนะ
แต่ไม่ได้ถ่าย
ไว้เดี๋ยว เรามาสอนทำนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาแทงสตรอเบอรี่ใส่เลย ขอหั่นหน่อยอ้าว หั่นอย่างนี้เลย
หั่นแบบนี้
เออ
แค่นี้
อ้าวชอบจริงสิ
อุ๊ยอ๋อมันร้อน
คน เห็นไหมเนี่ย
เห็น
ทุกคนทำไมไม่บอก
หั่นแค่นี้ใช่ไหม
มาอิงไม่ใช่กันตกแต่งมาแล้ว โอ้เจ๊อะอิงดูอิงแค่เจ๊ตกแต่ง โอ้เหนื่อยกับวิปครีมจานนั้นจัง เฮ้ยดูดีอ่ะทุกคน <laughs> เราอันนี้ทำใส่อะไรดีใส่อันนี้แล้วกันเนาะให้แม่กับอิงอันนี้ของแม่กับอิง ใส่น้ำผึ้ง เอ้า
อุ้ยแม่
ไอ้กล้องไม่เห็นนะ
ไม่
โอ้โหเสียใจว่ะ จะโดนด่าทั้งที โอเค เอ้ยเหนื่อยอ่ะทุกคน <laughs> ไปล้างมือกันนะคะ
แล้วก็ นี่เสร็จแล้ว
ก็คือ
เละอู้
เอาไปให้แม่ดูจริงๆเอาไปให้แม่ดู
เอากล้องไปไหม
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค
ไปแม่ดู
แม่ดู
โอ้โซ่
โอเคเดี๋ยว คลิปแล้วนะคะทุกคน
โอเคแค่นี้
ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำอีกรอบนึงให้มาแก้ตัวอีกรอบนึงเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยจริงๆโอเค
ไปไลค์แค่สไลด์ โอเค
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะที่ดูมาถึงตรงนี้
ค่ะ โอเค